ค่ะ
อ่ะ
แต่แล้วตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกเหวสุวัด
ไปโน่น
ซึ่งเราน่าจะมาลงกันนะครับ ไม่น่าจะถึงกิโลอะค่ะ เพราะตอนนี้ก็ได้ยินเสียงแล้ว นะก็เก่า
ตอนนี้ทางลงกันนะครับ
ไปโอ้โหครูคนแรกที่รอเลยรอด้วย
ตรงเหวสุวัต ต้องลงไปข้างล่างอ่ะมั้งแม่อันนี้น้ำอยู่บนมั้งเนี่ย น้ำมันอยู่ข้างล่างนู่นถ้าลงอยู่นู่น
เอา
เดี๋ยวลงล่างเดี๋ยวเอาลงไปด้วยมา
มาเลยครับ
โอ้ยอันนี้ข้างบนมันแม่อันนี้ข้างบนข้างล่างอยู่นู่น
เราลง ก็ลงไปนะ
นี่ครับก็จะเป็นด้านบนนะครับของน้ำตก เหวสุวัตนะครับเป็นต้นน้ำนะครับ นู่นจะเป็นด้านล่าง ข้างบน
ลวก
ไปครับเดี๋ยวเราเดินลงไปชมด้านล่าง ของน้ำตกเหวนรกนะครับ
เด้อ
ไม่ใช่ น้ำตกไม่ใช่น้ำตกเหวนรกน้ำตกเหวสุวัตนะครับไปดูด้านล่างกันนะครับ อันนี้ ทีมงานนะครับ
ก็หาเลขเด็ดมันจันหัวออกเลย
ทางลงก็จะเป็นนะครับลักษณะ นะครับเลาะ ตีนเขาไปนะครับ ตก สุวัตนะครับ นี่ครับเป็นจุดชมวิว น้ำตก ครับเป็นจุดชมวิวนะครับผมถือว่า ครับอันนี้ มาถ่ายภาพได้ตรงนี้ครับจุดชมวิว นะครับ
ไปจ้า
ดูต่อลงไปข้างล่างกันนะครับ ต่อกันนะครับ ต่อลงไปครับ
ต้องระวังนะฮะ
หัวเข่าพ่อเริ่มแย่แล้วว่ะฮะ พ่อจะไหวไหมเนี่ย
รู้อ่ะไม่ค่ะ
ขาขึ้นนะครับรอดูครับขาลงนี้ กับวิวนี้นำนะครับผมแต่ขาขึ้นมาจะเป็นยังไงนะครับเข่าไหวไหม ลองหลบก่อนนะผมว่า คุณเป็นโรคข้อเข่านี่ลำบากหน่อยครับขึ้นลง
คนแก่แล้วด้วยฮะ
ครับอ้าวเราใกล้เข้าสู่บริเวณน้ำตกแล้ว ไม่ค่อยชันเหมือน
เห็นรถ
เหนียวลกนะ
ใช่
พอได้อยู่
แต่ขึ้นมาก็ยังเหนื่อยหน่อยผมก็เดี๋ยวลองจริง
เราไปรายงานหน้าน้ำตกหน่อยนะหมูนะ
ฮะ
ครับตอนนี้เราก็ลงมาถึงบริเวณพื้นเราเดินไปที่ ครับหน้าน้ำตกกันเลยนะครับผมครับ นำโดยจีราชัยนะครับผมครับอ้าวไปแล้ว
หน่วยกายครับ
โอ้โห เป็นไง สูงไหม
ไปเชียร์กันได้
เป็นไหม
เลยฮะตอนนี้เราอยู่ที่ น้ำตกแถวสุวัฒน์นะคะ
บริเวณด้านหลังนะฮะ
ฮะสวยมาก
เย็นไหมครับเย็นไหมเย็นไหมอากาศ
ไม่ค่อยเย็นมากเท่าไหร่ครับพอดีพอดี
แต่ว่าน้ำตกเป็นไงสวยไหม
สวยฮะแต่ยังไม่เห็นลุงกินน้ำเลยงั้นเราไปกันเถอะ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำตก เหวสุวัตนะครับผมครับ มายืนถ่ายภาพผมไปยืนกลางปีกกันหน้ามา
เลยฮะตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกเหวสุวัต
เป็นครับมองนี่เชิญชมนี่ครับ น้ำตกเหวสุวัตนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับเดินทางมา ชมน้ำตกนะครับเยอะแยะนะครับสวยงามนะครับ
เจ็บเท้า
นะครับมีนักท่องเที่ยวมากันเยอะนะครับ สำหรับน้ำตกนะครับอาจจะ ก็คือเป็นธรรมชาตินะครับสร้างขึ้นมาแล้วน้ำ อันนี้น่าจะเข้าสู่ ปลายฝนต้นหนาวใช่ไหมหมู ปลายฝนต้นหนาวน้ำใสแล้วเนาะ แล้วก่อนเรามานี่ขุ่นไหมน้ำเป็นไง
ขุ่นมาก เอาใส่เท้าหน่อยใหม่ก่อนมันเจ็บ เหมือนโดนอะไรกัด
ต้อง
ไปฮะใกล้ๆหน่อย
แล้วนี่ก็เป็น น้ำตกเหวสุวัตนะครับ
สุวัฒน์ ไม่กล้าลง
ก็ถือว่า น้ำตรงนี้ยังเล่นไม่ได้ครับว่าน้ำมันแรงนะครับผมครับ น้ำแรงมากแต่ว่ายังเล่นแต่ว่าอากาศก็ เย็นนะครับไปนะ
มาพี่ลงหน่อย พี่